แทน วันนี้เสนอเมนู ต้มยำปลากดคัง มีไข่พร้อมครับพี่น้องอันนี้คือเราลวก
ขอดูหน่อยนะคะ
เพิ่มเกลือก่อนนะครับมีไข่ อันนี้ก็ลวกพอ น้ำคาว ปลาออกนะครับเป็นสูตรเด็ดของ
อืม ค่ะ
กระผมเองนะครับนี่ก็เราไปจะคั่ว ก็มีเครื่องเคียงนะครับมะขามเปียก หอมหอมต้น หอมข่าตะไคร้นะครับใบมะกรูด ว้าบ พริกนี่คั่วไว้แล้วนะครับพริกเม็ดคั่ว ขอบคุณ เฮียนหนนะครับเอาหมออยู่ผมพี่น้องนะ เอาคั่วข้างไรจนเตาแก๊สบิน นี่เป็นสูตรเทคนิคนะครับคั่ว ใบพวกนี้มัน ถือกินไฟน้อยนึงมันจะออกรสชาติคล้ายต้มโคล้งนะครับ หยอดน้ำลงไปพอ คั่วนิดนึง นะครับ น้ำเราก็เตรียมไว้อย่างดี นะครับ อันนี้ก็พวกผักเครื่องเคียง มีใบกะเพราน้อยนึงต้นหอมใบตั้งโอ มะเขือเทศ ต้มยำ ต้มสมๆเปรี้ยวๆโอ้ย คนไทยจูหนาแล้วเนาะ คนไทยก็ได้
แค่
ครับ เอาจะปีที่ไหน ฮะ
โอเค
จะปิดแก๊สไว้เนี่ย อ๋อแก๊สมันไม่ติดเหรอเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ ห่อนน้อยหนึ่งครับพี่น้องด้วย ไม่อยากแก้เสียเลย แก้เสียบ้าง ตอนเย็นเราก็จะจัดมิวสิก ร้าน คาราโอเกะ เป้าหมายต่อไป อันนี้ขั้นตอนนะครับเบิ่งวิธีขั้นตอนนะครับพี่น้อง คั่วให้มันออกหอมๆยาวเลยครับจน สักแปดนาที จะถือกินหอมของพี่น้อง ให้มันคั่วหอมหอม พอคั่วหอมหอมเมื่อเสร็จเราก็จะเติมน้ำ นะครับสักครู่นะครับประมาณสักหนึ่งนาที โอ้กลิ่น ความหอมของผัก ตรงนี้ก็จะ รสชาติจะออกคล้ายๆต้มโค้งครับ อันนี้ก็จะใส่ มะนาวนิดนึง นะครับ มีลูกค้าสั่งมาบอกว่าชอบทานเปรี้ยวนิดนึงนะครับ <coughs> ไปกินไปกินของไปครับ
อืม
ถ้าแบบนี้ทายมันป่าไม่กินได้ไหม <laughs> ไอ้มันจะหมออยู่ เอาละครับมันนี่ก็สิเติมน้ำใส่เด้อพี่น้องเด้อ
ไปไป
อันนี้น้ำ เราเตรียมใส่กระติกแล้วนะครับ
หมอความเด้อ อืมหอมหอม
อันนี้คือเป็นเทคนิค โอ้ใส่น้ำนิดหน่อยก่อนไว้ ต้มปลาต้องใส่น้ำ เอามาทาน พ่อพ่อน่ะ
ใส่อีก
ตาไม่ค่อยเห็นหงบ่ได้ไหม
พอพอพอ
เต็มหมดอีก กินน้ำหมดติ๊กนี่อ้าวพี่น้อง วันนี้ รอ
อ่ะ
น้ำเดือดสักครู่นะครับ
เจอกันคลิปหน้านะคะ
เฮ้ยจะจะเปล่าหรือเปล่า วันนี้เราก็มาจำกับข้าวเหนียวกินกับผักถ่า <laughs> ห่อนครับพี่น้องห่อน กินข้าวเหนียวนะครับ เจ้าหุงข้าวเราบอก
บอ
นี่ก็ต้มปลากินเลนมากกันมาเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับน้ำเริ่มอุ่นแล้วก็ เตรียมเครื่อง อันนี้คือผงชูรสนะครับพี่น้อง
โอ้ย
ใช้บหลายดอก
มันใช่มันเยอะเกินอ่ะ อุ้ยเวอร์วนละ
โอ้ มาตีคนเห็ด ปลาตัวผมไง ใส่เกลือครับพี่น้อง ถอยออกไปครับคุณแม่ครับ
ผมว่าไทยเจ้าเด้อ
รสดีสักหน่อยนะครับ ปรุงแต่งรสดีแล้วก็ อันนี้ก็เรียกว่าซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับเพื่อความ นุ่มนวล แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็นี่นะครับ น้ำปลา แล้วปรุงน้ำเคี่ยวแล้วก็เทปลาลงแล้วก็ใส่ผัก อันนี้เราให้ดูเฉยๆนะครับเราไม่ใส่นะครับ เพราะว่าจะเป็นต้มโค้งสูตรมะนาว ใส่ปลาร้าคงจะไม่โอเคถ้าเป็นปลา เอ่อ ปลาช่อนหรือปลา ปลาดุกอะไรเงี้ย ปลาร้าแซ่บปากแดง ก็ได้นะครับ สูตรของผมก็คือจะมี พริกป่นหน่อยหนึ่งครับจะให้น้ำเป็นสีสันสีแดง
อืม โอ้ย
ๆนะครับ สักครู่รอน้ำเดือดนะครับตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วครับ เหงื่อออกแล้วครับ เออใช่แล้ว นี่เครื่องเคียง เครื่องเคียงที่หอม เยอะแยะครับปลานี่ปลากดคังนะครับซื้อมาโลละห้าร้อย
โอเค
สองตัว ตัวหนึ่งก็ตกประมาณ พัน
ตัวละ
พันสอง ตัวใหญ่มากครับดูหัวดู
ครับ
ครับอย่าพึ่งครับ <laughs> นี่ผักเครื่องเคียงเราก็เตรียมไปแล้วนะครับ
เจอพุง
อ๋อ มันห่อนพี่น้อง พอจะเปิดติดแอร์อยู่ของครัวอยู่ อืม เนี่ยออกทุ่มๆๆเลย เฮ็ดยังดีวะ ติดตามกันครับพี่น้อง ตู้เย็นของเราครับก็จะมี สารพัดผักทุกชนิด เราเก็บ จากสวน ที่เราปลูกไว้ครับทุกอย่างผักเราปลูกไว้เองครับ เราน้ำเดือดแล้วปลาใส่ให้พี่น้องได้ดู ว่าเรา พิถีพิถันขนาดไหนครับแก๊สหมดไหมเนี่ยครับน้องแก๊สไม่หมดนะ แก๊สไม่หมดแก๊สไม่หมด แก๊สไม่หมดนะครับ ด้านหมอความแต่ว่า มายังมาห้องเนาะ
อืม น้ำมันแบบ